อย่างที่เราทราบกันนะครับพอเวลาใช้วัสดุธรรมชาติเนี่ยข้อจำกัดมันเยอะทีนี้กระเบื้องเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีหนึ่งอะที่มันทำให้เราควบคุมได้แม้เวลาเราดีไซน์อะไรก็ตามที่เราอยากจะให้มันฟังก์ชันมันค่อนข้างเป๊ะแล้วก็ตอบสนองสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยกระเบื้องก็เลยเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดี ซึ่งผมว่า WDC มันก็เป็นแบรนด์ที่มีกระเบื้องที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้เยอะในแง่ที่ว่าไม่ใช่แค่ความสวยงามหรือสีสันอย่างเดียว แต่ฟังก์ชันของแต่ละกระเบื้องเนี่ยเขาก็มีให้เลือกแบบค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าตอบโจทย์เรื่องแบบอย่างที่ว่าคือเป็น Public Project ก็ดี หรือจะเป็นแบบ Private Project ก็ดีนะครับก็เลยเลือกใช้กันมาเรื่อยๆสาขาเนี้ย work มากเมื่อกี้เพิ่งไปเดินดูมาแล้วก็เพิ่งเลือกสดๆให้ลูกค้าไปเลยพอได้เห็นว่ามันมี mock up จริงๆ แล้วก็ได้สัมผัสจริงๆเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นเห็นเลยว่าไอ้ที่ว่ามันแตกต่างแค่นิดเดียวอะแต่มันมีประโยชน์เยอะจริงๆได้มาเจอพี่ๆน้องๆที่เป็นดีไซเนอร์ด้วยกันด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบน่าคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยไม่ได้เจอหลายหลายเดือนละก็คิดถึงกัน
WDC นี่รู้จักมานานแล้วค่ะ ก็มีโอกาสได้ใช้ WDC ผลิตภัณฑ์กระเบื้องนะคะในโปรเจกต์ต่างๆ ถ้าสมมุติเวลาเรามองหาในโจทย์เนี้ยส่วนใหญ่ก็เราจะเลือก WDC รู้สึกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของ texture ที่มันจะเหมือนแบบดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าพอมองใน in detail ใกล้ๆ ก็คือมีความเรียบ มีความน้อยแต่มาก ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเยี่ยมโชว์รูมแห่งแรกของ WDC นะคะ จริงๆก็เคยไปเยี่ยมที่สาขา CDC แล้วก็คือพอมาเห็นที่เนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าตัวผลิตภัณฑ์มันค่อนข้างจะเห็นภาพได้มากขึ้น เพราะว่าเหมือนตัวโชว์รูมแห่งนี้มันสเกลมันค่อนข้างใหญ่จากโชว์รูมเดิมที่ WDC มีอยู่นะคะ การที่เหมือนได้มาเห็น ตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าไอ้กระเบื้องเนี้ยผืนใหญ่ๆมันก็ทำให้ค่อนข้างจะเห็นภาพแล้วก็ต่อยอดได้มากขึ้นค่ะ
ก็งานของพวกเราเนาะสถาปนิกเนี่ยพอออกแบบ space ออกแบบพื้นที่ว่างอะไรเสร็จเนี่ยมันก็ต้องหาวัสดุที่มันตอบโจทย์กับฟังก์ชันนั้นๆวัสดุธรรมชาติก็จะมีแบบหินคอนกรีตไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งมันก็มีข้อจำกัด วันนี้เองถ้าเราอยากจะใช้หินใช้กรวดใช้คอนกรีตเราสามารถใช้วัสดุทดแทนอื่นๆได้ จริงๆก็อยากจะให้ลองดูถึงกระเบื้องฮะกระเบื้องวันนี้เนี่ยมีกระเบื้องทุกขนาดแบบที่เล็กที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปตัดหินเล็กๆละเอียดละเอียดหรือใหญ่แบบวันนี้เองไปถึง3เมตรรวมไปถึงลวดลายต่างๆลายที่มันจะไม่มีวันจะหาได้ในธรรมชาติอีกแล้วอะไรเงี้ยก็กระเบื้องก็อาจจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ